เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาสคารวสูตรในตอนที่ 2 ซึ่งเป็นตอนจบเป็นพระสูตรที่ 5 ในหมวดที่ 6 แห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ 614 ถึง 626 มาสาธายาย ให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบนิวรณ์กับน้ำสกปรกไปแล้ว ในตอนนี้พระองค์จะทรงเปรียบเทียบจิตที่ปราศจากนิวรณ์กับน้ำสะอาด และเฉลยคำตอบว่าทำไมบางครั้งเราถึงจำมนต์ได้แม่นยำ แม้จะไม่ได้ท่องมานาน เรื่องราวเกิดขึ้น ณ พระนครสาวัตถีเช่นเดิม พระผู้มีพระภาคตรัสกับพราหมณ์สคารวะต่อไปว่า ดูก่อนพราหมณ์ สมัยใดบุคคลมีใจไม่ฟุ้งซ่านด้วยกามราคะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉา ย่อมรู้ ย่อมเห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งกิเลสเหล่านั้นตามความเป็นจริง สมัยนั้น เขาย่อมรู้ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน มนต์แม้ที่ไม่ได้ทำการสาธายายมานาน ก็ย่อมแจ่มแจ้งได้ จะป่วยเกลาไปใหญ่ถึงมนต์ที่สาธายายอยู่เล่า เปรียบเหมือน 1. ภาชนะใส่น้ำที่ไม่ระคนด้วยสีต่างๆ 2. ภาชนะใส่น้ำที่ไม่เดือดพล่านด้วยไฟ 3. ภาชนะใส่น้ำที่ไม่ถูกสาหร่ายจอกแหนปกคลุม 4. ภาชนะใส่น้ำที่ไม่ถูกลมพัด ไม่กระเพื่อมไหวเป็นน้ำนิ่ง 5. ภาชนะใส่น้ำที่ใสสะอาดไม่ขุ่นมัว และวางไว้ในที่แจ้งมีแสงสว่าง บุรุษผู้มีตาดีเมื่อก้มลงมองเงาหน้าของตน ในน้ำที่มีลักษณะดีงามเช่นนี้ ย่อมรู้ ย่อมเห็นตามความเป็นจริงได้อย่างชัดเจน ฉันใด จิตที่ปราศจากนิวรณ์ก็ย่อมมีความจำดี มีปัญญาดี รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงได้ ฉันนั้น และในตอนท้าย พระพุทธองค์ทรงสรุปด้วย หลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของสังยุตนี้ ดูก่อน พราหมณ์ โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล คือ สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ และอุเบกขา มิใช่ธรรมกั้น มิใช่ธรรมห้าม ไม่เป็นอุปกิเลสของใจ อันบุคคลเจริญแล้วย่อมเป็นไป เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งผล คือ วิชชาและวิมุตติ เมื่อสคารวะพราหมณ์ได้ฟังธรรมบรรยายจบลง ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง ประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสรุปของพระสูตรนี้คือ 1. เคล็ดลับความจำดี อยากเรียนเก่ง อยากจำแม่น ไม่ต้องไปหาสูตรลับที่ไหน แค่ทำใจให้สบาย สงบ และใสสะอาด เมื่อไม่มีเรื่องกวนใจหรือนิวรณ์ สมองและจิตใจจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่เคยเก็บไว้ ก็จะถูกดึงออกมาใช้ได้อย่างลื่นไหล 2. ความบริสุทธิ์ของโพชฌงค์ พระองค์ทรงย้ำว่า โพชฌงค์ไม่ใช่เครื่องกั้น แต่เป็นเครื่องแก้ นิวรณ์เป็นตัวปิดกั้นปัญญา แต่โพชฌงค์เป็นตัวเปิดทางให้ปัญญา การเจริญสติ การทำสมาธิ การทำใจให้เบิกบาน ล้วนเป็นการทำน้ำในใจให้ใสสะอาด พร้อมที่จะสะท้อนความจริง 3. การรู้อุบายเครื่องสลัดออก คนฉลาดไม่ใช่แค่รู้ว่าตนเองมีกิเลส แต่ต้องรู้วิธีเอาออกด้วย รู้ว่าเมื่อโกรธจะดับโกรธอย่างไร เมื่อฟุ้งซ่านจะทำใจให้สงบอย่างไร ความรู้นี้แหละคือปัญญาที่จะพาเราพ้นทุกข์ และปัญญานี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใจเราว่างจากนิวรณ์นั่นเอง ขอให้พวกเราทุกคนจงหมั่นดูแลรักษาน้ำใจของตนเอง ให้ใสสะอาด ปราศจากสี กลิ่น และตะกอนของกิเลส เพื่อให้ใจดวงนี้เป็นกระจกเงาบานใส ที่สะท้อนเห็นสัจธรรมความจริง และนำพาชีวิตไปสู่ความหลุดพ้นเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร